เอาเอาภาพก่อนเอาภาพก่อน
นะครับ เพราะว่าบ้านเมืองเรานี่ยัง ส่วนภูมิภาคยังมีความสำคัญกำนันผู้ใหญ่บ้านพัน
อืม
นะครับ
อ่า
อันนี้เลยฝากว่า รายละเอียดต่างๆอยู่ในเอกสาร ส่งถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดว่า รู้นะครับว่ากระแสของพวกเรา
สองคน ด้วยไหมมาเรื่องเดียวกัน
ขออนุญาต
เหมือนกัน
ครับ
อ่า
ครับขออนุญาตกราบเรียนท่านรองครับว่า
อืม
อันนี้เป็นข้อเสนอของสหพันธ์
อืม
ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทยจังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่จะ มียื่นข้อเสนอในส่วนของเนื่องจากที่มีการ บางส่วนนะฮะมีการยื่นว่าให้ ยุบเลิกนะครับส่วนภูมิภาคนะในส่วนของสหพันธ์ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทยจังหวัดอุดรธานีก็มายื่นข้อเสนอในส่วนของว่า ไม่เห็นด้วยในการที่จะมีการยุบ ภูมิภาคในส่วนนี้เพราะว่ามันจะมีผลกระทบ หลายๆส่วนนะฮะในเรื่องของความมั่นคงเรื่องของการตรวจสอบการถ่วงดุลอำนาจอะไรต่างๆนะครับก็ทางคณะของเราก็เลยจึงได้มายื่นข้อเสนอในตัวนี้ครับผม
รายละเอียด เอาทั้งสององค์กร สมาพันธ์ จังหวัดอุดรธานี สมาคม กำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดอุดรธานี ก็ความเห็น ของทั้งสององค์กร ต้องการให้ไปถึง หัวหน้าคสช.
ครับ
หรือนายก
ครับ
เราก็เรียนว่า ขณะนี้แม่น้ำห้าสาย กำลังทำหน้าที่เดินหน้าประเทศไทย ยังไม่ออกมาเลยว่ามันจะออกแค่ความคิดเห็น ตอนนี้สปช.ก็ยังไม่ แต่ก็ไม่เป็นไรสปช.จังหวัดอุดรธานีเนี่ยมันก็อยู่ที่ แม่น้ำห้าสายนะหมอใหญ่ ทั้ง ไทยรักษาอาการป่วยของประเทศไทยอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นความเห็น เพราะทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันอยู่แล้วนะว่าอยู่ที่ แม่น้ำห้าสาย จะออกมายังไงมันก็ต้องอยู่ที่กลไก แม่น้ำห้าสายนั้น นะฮะเพราะนั้นทะเลบัวแดง ราชการจังหวัดก็จะรับเรื่องแทนก็จะนำเสนอท่านผู้ว่าเพื่อส่งต่ออำเภอ จังหวัดอุดรธานี กับก็ใจเย็นๆเพราะยังมีเวลา ของเอ่อของการเดินหน้าประเทศไทย นะส่วนจะออกมาแบบไหนอะไรไงถูกใจมั่งไม่ถูกใจมั่งก็น่าที่จะเป็นเรื่องธรรมดา